เท่านั้นนะคะ เท่านั้นนะคะ ต้องตอบให้ถูกค่ะ ถึงจะได้เล่นในข้อถัดไป และถ้ากดตอบแล้วไม่สามารถเปลี่ยนคำตอบได้นะคะ คนที่ตอบถูกทั้งหมดเพียงห้าข้อนะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายเร็วที่สุดค่ะ เพียงหนึ่งเดียวรับเงินรางวัลหนึ่งแสนบาท
หนึ่งแสนบาท
รอบนี้ก็ต้องมีการทำโทษเหมือนเดิม อุ๊ย
อืม
นี่คือพี่โหน่งโดนทำโทษไปแล้วสองสองตาด้วยกัน
สองรอบเลย
ถ้าจะถ้าจะเก็บอีกสักรอบคงไม่เป็นไรหรอกเนาะ
เอาแฮตทริกไปเลย
แพทพูดถูก
แฮตทริก
นะ
เอาอย่างนี้เลยเหรอ ครับผม
เราเราเจ็บตัวไปแล้ว
เจ็บตัวไปแล้ว อิ่มหนำสำราญไปแล้ว
เราแบบอินไปแล้ว เอ๊ะ แล้วอันนี้เรายังไงดี
รอบนี้ผมอยากให้ทุกคนจะลงใจ
อ๋อคลาสสิกคลาสสิก
จะเป็นเรื่องราวของ
เวลาที่ดูสามช่าเราจะต้องรู้สึกยังไง
happy มีความสุขจะลงใจ อืม คุณจะได้
เออ
ละเลง นี่คือคำใบ้ของผมครับละเลง
ละเลง
นี่คือ
แหมแค่ฟังก็ขนลุก
การลงโทษ ไม่รู้ล่ะคนที่ได้คำตอบแล้วก็ได้
เขากำหนดมาแล้วเขากำหนดแล้วเชื่อผมเขาขโมยเขากำหนดแล้ว
น้อยที่สุดนะ ใครฮะพูดถึงใครครับ
แต่จะแพ้จะชนะเขากำหนดหมดแล้วชีวิตคนเราเนี่ย
คุณพูดถึงใคร
พูดถึงใคร
คุณพูดถึงใคร
ถึงใครข้างบนนี้หรือบนบ้านนู้น
เออ
พูดถึงใครพูดให้ดี
คนนี้
ไม่มีมีขึ้นอยู่กับความโง่ของเราเอง
หลังนี่โหน่งนี่ไม่ไม่ค่อยเล่นเอาตลกเอาเอาเอาสะใจข้างหลัง
ดูดูสถิตินิดหนึ่ง
เออโดนไปสองรอบแล้วนะพี่โหน่งนะ
สองแล้วอ่ะ
สถิสถิตินะคะ พี่หม่ำเนี่ยส่วนมากจะตอบถูกเยอะเหมือนกัน
ครับ ใช่
ผมเป็นคนชอบชอบดูสารคดีแล้วชอบดูอะไรที่มันบันเทิงประสาทผม
พี่เท่ง ความรู้รอบตัวเยอะ
อ่า
ใช่ครับ
ต้องดูช่องอะไรดูช่องอะไรคะ
พี่เท่งก็ตอบได้ดี
ทำอะไรที่สาม
ใช่พี่เท่งเก่ง
เขาชอบดูสารคดีครับคุณหมาเพราะว่าเขาจะรู้ได้รู้ว่าเอ๊ะเขาสายพันธุ์อะไร
คน
เห็นไหมเล่นไม่เอาตลกนะเล่นเอาเอาเอาความสะใจตัวเอง
<laughs>
ไม่ไม่ค่อยสนุกอันนี้เอาเขาเข้าคุณดีกว่า
จริงๆนะแค่มาเนี่ยดูพวกพี่เล่นกันผมก็มีความสุขเลยนะ
แต่ผมไม่มีความสุขหรอกครับมาเล่นแบบนี้
เออไม่ชอบไม่ชอบ
เอาเอาเอาเข้าเกมของเราเลยดีกว่า
เออ
แต่พี่โหน่งเนี่ยถือว่าโดนทำโทษไปแล้วสองรอบคนดูทางบ้านที่แบบว่าจะเล่นจะตอบคำถามแล้วไม่รู้จะตอบอะไรดีข้อนี้ตอบไม่ได้จริงๆลองชะเง้อชะเง้อ
ครับ อ่า
แนะนำ
ดูสถิติ
แนะนำให้มองไปทางอื่นดีกว่า
อยู่ที่ว่าอยากรู้ว่าใคร
คู่แรกคู่แรกตอบถูกเยอะสุด
อ่าพี่หม่ำตอบถูกเยอะสุดกับเชียร์นะครับพี่แท่งกับพี่แพทก็รองลงมาส่วนพี่โหน่งกับพี่เกรซไม่ต้องพูดถึงโดนไปสองรอบแล้ว
ค่ะ
รอบนี้หวังว่าพวกคุณจะไม่โดนกันอีกนะฮะเอารอบนี้เดี๋ยวเรากำลังจะเริ่มภายใน
บาย ค่ะ
สามสิบ วินาทีนะครับเล่นพร้อมกับคนที่ดูไลฟ์สดผ่าน
ค่ะ
Shopee Application ด้วยนะครับและระหว่างนี้คนที่ช้อปปิ้งกันอยู่นะครับ เพราะว่าเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่ง บาทลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ส่งฟรีนะครับไม่มีขั้นต่ำด้วย
ไม่มีขั้นต่ำ
ตอนนี้หยุดก่อนมาเล่นเกมเอาสตางค์กับพวกเราก่อน หนึ่งแสน บาทต่อให้ถูก ห้า ข้อและเร็วที่สุดนะฮะคุณจะได้ไปเลย หนึ่งแสน บาทเก็บไว้ช้อปปิ้งกันต่อเลย
โอ้สบายเลยอ่ะ
อ่า
โอ้ย
เอาล่ะเตรียมตัวให้ดีนะครับ
เอาละ
มาแล้วมาแล้ว
ฟังให้ดีฟังให้ดี
และนี่คือ Shopee Quiz ตอบได้ให้เลย เอาละครับตั้งสติให้ดีนะครับผมจะไปอย่างรวดเร็วนะครับคำถามข้อที่หนึ่งถามว่า
ตั้งใจฟัง
ชื่อในข้อใดไม่ใช่ชื่อตัวละครในวรรณคดีไทย หนึ่ง พิกุลทอง สอง เอมิลี่ สามสโหนน้อยตอบครับง่ายมาก นี่โอ้โหมั่นใจ
ยังไงอะ ไป
ข้อนี้ง่าย
ข้อนี้ตอบเหมือนกันหมดเลยทั้งสามทีมนะคะตอบข้อสอง
เออบอกเลยว่าข้อแรก ๆ เราจะเป็นอย่างนี้ตลอด
ตอบข้อสองพี่คุณทองถามมาดีกว่าไม่มีใครตอบพี่คุณทองเลยเขาคือตัวละครในวรรณคดีเรื่องอะไรฮะ
เรื่องอะไรคะ
พี่หม่ำโล
พี่หม่ำรู้
เออ
พี่หม่ำรู้
พี่คุณทอง
เป็นจักรจักรวงวงอ่ะแต่ผมจำไม่ค่อยได้แต่พี่
เออ
ชื่อพี่คุณทองนี่แหละ
สโหน้อยเรือนงาม
แล้ว
สโนสโนน้อยเรือนงาม
อ่า
แล้วเอมิลี่ล่ะ
เอมิลี่
เฮ้ยเอมิลี่
Emily in Paris ค่ะ
เออ เอมิลี่ดาราหนังฝรั่งนี่
เรื่องอะไรฮะเรื่องอะไร
บลันบลันเอมิลี่บลันดาราฝรั่งหนังฝรั่ง
เฮ้ย
เอมิลี่บลัน
เฮ้ย ใช่
เอมิลี่บลันดาราฝรั่ง
จริงจริงจริง
หน้าตาเป็นไงพี่เอมิลี่บัน
ก็เล่นหลายเรื่องอ่ะ
อะไรเรื่องเลย
คุณรู้จักเอมิลี่บลันนี่นี่
อ๋อไม่รู้จักไม่ทันไม่ทัน
ไม่รู้คนทางบ้านตอบถูกหรือเปล่านะครับเดี๋ยวรอเฉลยกันทีเดียวแล้วจะรู้ว่าใครได้รางวัล
แต่คำถาม ก็บอกอยู่ว่าวรรณคดีไทย
ครับ นี่มันง่ายมากสำหรับข้อหนึ่ง
เอมิลี่อ่ะ
ชื่อมันก็บอกแล้ว
เออ
ฝรั่งเอมิลี่เอมิลี่
แอมเลย
เอมิลี่เอมิลี่เอมิ
เป็นไง
ดีกรีความยากจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับและสำหรับคำตอบที่ถูกต้องในข้อที่หนึ่งคำตอบที่ถูกคือเอมิลี่ข้อสองถูกต้อง
ลี่
ตอบถูกหมดเลยครับได้ไปคนละหนึ่งคะแนนนะครับไปต่อครับคำถามข้อที่สองถามว่า ยากนะครับผมบอกเลยและผมจะอ่านอย่างรวดเร็ว ถ้าวันนี้เป็นวันศุกร์วันจันทร์ที่แล้วเป็นวันอะไรข้อหนึ่งวันจันทร์ข้อที่สองวันพุธข้อสามวันศุกร์ตอบครับ อ้าวอ้าวอ้าว
อ๋อ
เหมือนจะงงแต่ไม่งงนี่นี่ดูความมั่นใจ
ตอนนี้
ตอบอะไรตอบอะไร
อ๋อทั้งสามทีมนะคะตอบข้อที่หนึ่งเหมือนกัน
คือบอกวันจันทร์หมดเลย คำถามถามว่าถ้าวันนี้เป็นวันศุกร์แล้ววันจันทร์ที่แล้วเป็นวันอะไร
วันจันทร์ที่แล้วเป็นวันอะไร
ดูคำตอบก็รู้แล้ว นี่อ่ะนี่นี่นี่
ถ้าวันนี้เป็นวันศุกร์
เออจันทร์ที่แล้วอ่ะ
จันทร์ที่แล้ว
จันทร์อะไรเป็นวันอะไรเออ
เป็นวันอะไร จันทร์ที่แล้วเป็นวันอะไร
แล้วก็มีจันทร์แล้วก็มีพุธแล้วก็มีศุกร์อยู่ในคำตอบ
ก็ตอบพูดเองตอบให้ผมแล้วเมื่อกี้เนี่ย
ไม่เป็นไรเนาะ
จันทร์ที่แล้วคืออะไรก็ตอบให้แล้วอ่ะ
คนดูทางบ้านงง
เออ
อ๋อ
เผื่อจะมีใครงงหรือเปล่า
โอ๊ย
เดี๋ยวต้องรอเฉลยว่าใครถูกบ้างนะครับ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
คนดูทางบ้านเช่นกัน
คนดู จันทร์ที่แล้ววันอะไรอ่ะ
จันทร์ที่แล้ววันอะไรอ่ะ
แล้ววันจันทร์ที่แล้ววันอะไรอ่ะ
คุณพูดอยู่นี่ไง
อะไรเรื่องนะ
มีจันทร์มีพุธมีศุกร์และคำตอบที่ถูกต้องคือวันจันทร์ข้อหนึ่งถูกต้อง คะแนนเป็นไงครับไอครับ
ตอนนี้นะคะทั้งสามทีมนะคะทำคะแนนเท่ากันค่ะนั่นก็คือสองคะแนน
เท่ากันหมดเลยครับไม่รู้ว่าในรอบนี้ใครจะถูกลงโทษไปต่อครับคำถามข้อที่สามครับ เขื่อนปากมูลอยู่ในจังหวัดใดข้อหนึ่งอุบลราชธานีข้อสองอุดรธานีข้อสามขอนแก่นตอบครับ
พี่หม่ำยังไง
นี่โอ้โหมีเวลาสิบวิอย่าช้าอย่าช้ามัวแต่ลำ
ตอบเหมือนกันอีกแล้วดูมั่นใจมากด้วย
ตอบว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ข้อหนึ่งอุบลราชธานีแต่ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่าแต่ดูมั่นใจอ่ะ
อุบล เออ อะไรอะไร
ไอ้นี่คึกคึกเกินเหตุอ่ะ
เขาไปโดนอะไรมา
ทำไมทำไมถึงมั่นใจขนาดนี้ทำไมถึงคิดว่าเป็นข้อหนึ่งอะคะ
ปากมูลบนอยู่โคราชปากมูลล่างอยู่อุบลราชธานีครับผม
ใครจะดูถูกเขาไม่ได้นะเอาจริงๆแล้ว
เอาพี่หน่องทำไมถึงตอบข้อหนึ่ง ทำไมพี่หน่ ตอบข้อหนึ่ง
วันแปด
อยู่แล้วฮะปากมูล
อ๋อ
ครับผม
เขารู้อ่ะ
มีใครมีประวัติอะไรอยู่ที่อุบลกันไหมครับ
ไปบ่อย
ครับ
ไม่ได้แล้ว
ที่ไหนนะที่วิ่งหนีไก่หยก
แล้วหน้ายิ้มยิ้มแบบว่า
ยอมรับเลย
ที่วิ่งหนีไก่หยก
เคยไปขายก๋วยเตี๋ยวที่ทุ่งศรีเมือง
วิ่งหนีใครนะ
อุบลราชธานีถูกต้อง คะแนนเท่ากันหมดเลยตอนนี้
คะแนนเท่ากันค่ะตอนนี้นะคะสามข้อก็คือตอบถูกหมดเลยได้สามคะแนน
กลัวอย่างเดียว ข้อสี่ข้อ
ข้อสี่ข้อห้าดูให้ดีครับ ไปต่อคำถามข้อที่สี่ถามว่า จากตัวเลือกดังต่อไปนี้ทางหลวงในข้อใดมีความยาวมากที่สุด ข้อ หนึ่ง ทางหลวงหมายเลขสี่เพชรเกษม ข้อ สอง ทางหลวงหมายเลขสามสุขุมวิทข้อ สาม ทางหลวงหมายเลขหนึ่งพหลโยธินตอบครับ โอ้ยรับอีกแล้วมีสิบวิมีสิบวิ หนึ่งหมดเลย
ตอบหนึ่งเหมือนกันหมดเลยแล้วดูมั่นใจมากด้วย
ความรู้รอบตัวพวกท่านทั้งหกท่าน ดีเหลือเกิน
เริ่มต้นจากวงเวียนใหญ่เลยครับ
ไปถึงไหน
ภาคใต้ทั้งหมดภาคใต้เลยครับ
โอ้ อย่างนี้คนดูทางบ้านก็ เชื่อเขาดีนะตอบถูกหมดเลยอ่ะ
เชื่อเขาเถอะเพราะว่าเขาดูมั่นใจอ่ะ
เริ่มต้นจากวงเวียนใหญ่เลยครับภาคใต้ครับ
พี่เท่งคะ ปวดความรู้ของเราบ้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวใครจับคู่เขาเนี่ยถามจริง แล้วก็คู่เขาไม่มีใครห้ามใครเลยเนี่ย
ปล่อยเขาน้องผมสุดยอดอยู่แล้วเชื่อทุกคำตอบ
เป็นสุขุมวิทนะครับเริ่มต้นจากเพชรบุรีเลยครับจนไปถึงตลาดเลยครับ
เฉลยครับคำตอบที่ถูกต้องคือข้อหนึ่งทางหลวงหมายเลขสี่เพชรเกษมถูกมาเลย
ตอนนี้นะคะทั้งสามทีมได้สี่คะแนนเท่ากัน
เอาล่ะข้อนี้ข้อตัดสินข้อสุดท้ายใครจะถูกทำโทษดูให้ดีครับ
แต่ต้องเร็วด้วยนะคะคนดูทางบ้านข้อนี้ต้องตอบถูกและเร็ว
เดินเลยได้
เดินไปไหนเดินไปไหน
รอเลยรอเลย
ทำโทษไง
เฮ้ยคุณต้องมั่นใจคุณต้องไม่โดน คำถามข้อที่ห้าถามว่า ประเทศล่าสุดที่ Shopee เปิดให้บริการคือประเทศอะไร หนึ่ง. อินเดีย สอง. บราซิล สาม. ไต้หวันตอบครับ
พี่มัม
เร็วคนทางบ้านด้วยเช่นกันครับใครจะได้หนึ่งแสนบาท ในสตูดิโอครับตอบหนึ่งตอบหนึ่งและตอบสอง
ให้เขาไปเลยให้เขาชนะไปเลยเอาไปเลยให้เขาเลย
วันที่ถ่ายทำโฆษณา Shopee เนี่ย
ค่ะ
ผมเห็นผู้บริหารคนหนึ่ง
ยังไง
ผมตอบเลยข้อหนึ่งเลย
ทำไมผู้บริหารทำไม
เขาพูดว่าอะไร ขอโทษที่โยนเร็วขอโทษที่โยนไปแล้วคิดไม่ทัน
ไม่ไม่สังเกตหน้าดิหน้าก็อย่างนี้ไง
เออยังไงอ่ะ
แล้วทำไม
อ๋อยังไง
บอกได้เลยว่าอันนี้รู้ลึกรู้จริง
อ๋อเหรอคุณ
อันนี้เกรซเป็นคนกด
อันนี้ผมตอนแรกผมจะกดอินเดียแล้ว
อ่ะ
น้องเกตตีมือผม
เฮ้ย
ผมก็เลยต้องชักมือออกแล้ว
ถูก
นี่ฮะ
ทำไมเกรซดูมั่นใจมาก
บราซิลแน่นอนค่ะ
เอ้ามั่นใจเหมือนกันหมดเลย
คนทางบ้านต้องดูว่าใครจะตอบถูกและตอบเร็วที่สุดนะครับถึงจะได้ หนึ่งแสนบาทของเราไปนะครับและเฉลยครับประเทศล่าสุดที่เปิดให้บริการคือ
ครับน้องเกต
บราซิลครับพี่น้องตอบถูก
แล้วคุณไปเห็นอะไรก่อน
เอาแล้ว
ออกมา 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 ออกมา
ผมสองทีผมเดินมา
ออกมา ออกมาออกไป
เฮ้ยเว้ย
ออกไปอะไรอ่ะ
อินิมัม
พี่หม่ำและพี่เท่งค่ะได้สี่คะแนนนะคะส่วนพี่โหน่งกับเกรซได้ห้าคะแนนค่ะ
เขาบอกว่าอินิมัมอินิมัมเขาบอก เขาบอกว่าอินิมัม
เพราะฉะนั้นโอ้ไม่น่า
เอาละ
เดินค่ะเขาไปเห็นอะไรมาเอาละค่ะเขาไปเห็น
เชื่อนะคะพี่โหน่งกับเกรซได้ห้าคะแนนเป็นผู้ชนะ
ใช่และจะได้ทำโทษ
เดินแน่ๆค่ะเดินแน่ๆ